ใหม่ภู้ไทกะเสอ สวัสดีค่ะมื้อนี้ถือกล้องเอง มื้อนี้ วันพฤหัสวันศุกร์ เวลาสองโมงน้อยๆมื้อนี้จะมาทำความสะอาดถาด นี่เลย เบิ่งสิเฮาเบิ่ง ลูกน้อง <laughs> ลูกน้องผู้เอาถาดลง ล้างให้มันสะอาด แช่ซะก่อนเนาะมัน มันเป็นพลเกาะ มันแข็ง โอ้ยเนาะฟ้าตัวยีทิ่มลง มันสีดำเวลาอบมาโทมาโทมันสีดำ แช่ลงไปเลย มีเกินสามนาทีกับเปยมันจังล่างง่ายเนาะมันจังมีได้คัดง่าย มีได้ใส่แหงหลาย ถาดหนึ่ง โอ้ถาดหนึ่งพอปะ รถหนึ่งใช้เวลาล่างอยู่ ใช้เวลาล่างอยู่ประมาณ สามสิบนาทีจังแล้วไปเริ่มงาน เริ่มงานล่างกันเลย แต่งตัวก่อนแป๊บหนึ่งเอาเดี๋ยว แล้วแล้วสุดทำงานอันนี้กันน้ำกันเปะ เกลือบูด มันจังมีเปะ <laughs> สุดทำงาน หลังจากที่ แต่งตัวแล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ก็ได้ฟอยนี่ล่ะ ถาดก็ต้องแช่น้ำประมาณห้านาทีมันจัง มันจังเปื่อย มาก็ล่างเลยเอาทุกแจ มีสี่แจกับซื้อสี่แจ ให้มันสะอาด ยาม เอาไปอบมาทั่วมันจัง มันจังมีดำมันจังมีหุ่นลาดำ มันล่างไม่ได้จะหุ่นลาดำ ดูไปเลย แช่น้ำเลย เปื่อยลุยๆออก ก้นมันแบบ ร้อย สูบน้ำมา ล้างน้ำมันลง เร็วเร็ว สูบน้ำ ให้มันเสด็จน้ำ มันก็คือสั้น ให้มันเต็มสั้น สิบห้าอัน แล้วตัวนั้น แล้วแล้วตัวนั้น มือนี้ มือนี้ไม่ผู้ใดกระซื้อกระพามาเบิ่งการทำงานของการทำความสะอาด มือหน้า เอียดคลิปไปเลยเบิ่งหล่อสมเด้อ มื้อนี้ไม่ผู้ใดกระซื้อขอลาไปทำงานก่อนเท่าแก่สิให้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย จักนาที หลายเถอะบ่